สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องตลาดนัดจตุจักรกรุงเทพกันนะคะ โดยดูจากวิดีโอ YouTube ช่องควายหลังไทม์ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองดูประสบการณ์จากการไปเดินตลาดจตุจักรผ่านประสาทสัมผัสต่างๆอะค่ะ ทั้งเรื่องอาหาร บรรยากาศ แล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับ ตลาดจตุจักรนี่จริง ๆ ก็ใหญ่อยู่แล้วนะครับ แต่ในวิดีโออาจจะเห็นภาพบรรยากาศหลังโควิดนิดหน่อย คือคนอาจจะไม่แน่นเท่าเมื่อก่อน แต่เสน่ห์ของมันผมว่าก็ยังอยู่นะ
ใช่ค่ะ การเดินทางในวิดีโอเขาเลือกนั่ง BTS ไปลงหมอชิต ดูสะดวกดีนะคะ ค่าตั๋ว 44 บาท ก็น่าจะดีกว่าไปเจอรถติดข้างนอกเนาะ
ครับครับ เป็นทางเลือกที่ดีเลย เพราะตลาดมันใหญ่มาก ข้อมูลบอกว่า 10 กว่าตารางกิโลเมตรเลยนะ สมัยก่อนโควิดนี่คนเป็นแสนๆต่อวันเลย การเดินทางสะดวกสะดวกนี่สำคัญมากครับ
โอเค งั้นเรามาลงลึกเรื่องของกินกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากก๋วยเตี๋ยวต้มยำเลย หน้าตานี่คือแบบดูดีมาก มีเส้นเล็ก หมูสับ ลูกชิ้นปลา เครื่องต้มยำครบ แต่ที่เด็ดจริง ๆ คือ มีบาร์ผักสดให้ตักฟรีไม่อั้นกะหล่ำปลี ถั่วฝักยาว แตงกวา ถั่วงอก โหระพา อือหือเยอะมาก
อืม ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก มันไม่ใช่แค่คุ้มค่านะครับ แต่มันคือวัฒนธรรมสตรีทฟู้ดไทยเลย คือความสด ความใจกว้าง แล้วก็ให้ลูกค้ามีส่วนร่วมปรับรสเองได้ แบบเติมผักตามใจชอบ ในวิดีโอดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ ที่คนเข้าไปตักผักกัน
ใช่ค่ะ ดูเป็นเรื่องปกติเลย ถัดมาก็เจอหมั่นโถหมูย่าง อันนี้คนถ่ายวิดีโอเขาบอกว่าทำให้นึกถึงข้าวหมูทอดเวียดนามเลยที่เรียกว่าเกิมตั้มอะค่ะ เพราะหน้าตามันคล้ายๆกัน หมูย่างดูน่ากิน แต่ก็มีคอมเมนต์นิดหน่อยว่า เออ ถ้ามีผักดองหรือผักสดเพิ่มมาหน่อยน่าจะดีกว่านี้ เพราะมันมีแต่หมูกับแป้งหมั่นโถ
อืม ก็น่าคิดนะครับว่าทำไมถึงนึกถึงเมนูเวียดนาม อาจจะเพราะหมูย่างหรือการจัดจาน มันอาจจะสะท้อนว่าอาหารแถบเรามันก็มีอะไรคล้ายๆกัน หรือเป็นการปรับให้ถูกปากนักท่องเที่ยวมากขึ้นก็ได้ครับ
นอกจากนี้ก็มีของกินเล่นอื่น ๆ อีกนะคะ อย่างไอศกรีมกะทิ สับปะรดภูแลนลูกเล็ก ๆ น่ารักดี แล้วก็พวกของทอดต่างๆ ที่ดูฟูๆ กรอบๆ น่ากินมาก แล้วก็มีโค้กวุ้น อันนี้แปลกดีเขย่าเขย่าแล้วเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลย
ครับ เน้นประสบการณ์เรื่องรสชาติกับสัมผัสจริง ๆ นะครับ แต่ละอย่าง
ทีนี้พักเรื่องกินมาดูโซนช้อปปิ้งกันบ้าง ของเยอะมากๆ มีตั้งแต่งานฝีมือ ของจากกะลามะพร้าว เสื้อผ้าแฟชั่นอย่างชุดลายเป็ดตลกๆ ที่เขาซื้อไปก็มี แล้วก็มีโซนสัตว์เลี้ยง เจอหมาตาเดียวน่าสงสาร แต่ก็น่ารักดี นกสวยๆ แล้วก็โซนของเก่า อีกคือแบบมันหลากหลายจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ความหลากหลายนี่แหละ คือเสน่ห์ของจตุจักรเลย เป็นเหมือนศูนย์รวมงานฝีมือ ความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยจริง ๆ การที่มีสินค้าตั้งแต่ของใช้ประจำวัน ของแต่งบ้าน ศิลปะ สัตว์เลี้ยง ของเก่า มันบอกถึงความมีชีวิตชีวาทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของที่นี่ ถึงแม้ว่าบางร้านอาจจะหายไปบ้างก็ตามสถานการณ์นะครับ
อีกอย่างที่ในวิดีโอเขาประทับใจมากคือการนวดเท้าค่ะ เดินมาเหนื่อยๆเขาบอกว่าพอได้นวดเท้าแล้วเหมือนขึ้นสวรรค์เลย สบายมากเหมือนได้เท้าคู่ใหม่ ราคาก็ไม่แพง แถมคนนวดยังคุยสนุก ชวนคุยเก่ง แล้วก็แนะนำให้ไปซื้อน้ำมะพร้าวร้านข้างๆ แค่ 20 บาทเอง ถูกมาก
อ๋อครับครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์เที่ยวไทยที่สำคัญเลยนะผมว่า คือการเดินเที่ยว เดินดูของสลับกับการได้พักผ่อนสบายๆ ในราคาที่โอเค มันเป็นเสน่ห์ที่ทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกดี ปิดท้ายวันได้ดีเลยครับ หลังจากเดินมาทั้งวัน ใครไปจตุจักรก็น่าจะเข้าใจ feel นี้ดี
สรุปจากวิดีโอนี้ก็คือ ถึงแม้คนอาจจะดูน้อยลงไปบ้าง แต่จตุจักรก็ยังเป็นตลาดที่มีสีสันมากๆนะคะ ให้ประสบการณ์ครบทุกอย่างเลย ทั้งอาหารอร่อยๆ ของแปลกตา สินค้าหลากหลาย แล้วก็ความสบายเล็กๆ น้อยๆ อย่างนวดเท้า มันก็สะท้อนชีวิตชีวาของกรุงเทพ แล้วก็วัฒนธรรมตลาดแบบไทยๆ ได้ดีเลยค่ะ
ครับ แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้นะครับ คือวิดีโอนี้เขาไม่ได้แค่พาดูว่ามีอะไรขาย แต่เขาเน้นการสัมผัสประสบการณ์ผ่านประสาทสัมผัสต่างๆ อย่างชัดเจนมาก ทั้งรสชาติ กลิ่น ภาพ เสียง สัมผัสลองคิดตามดูนะครับว่าถ้าเรามองการท่องเที่ยวผ่านมุมของการเดินทางของประสาทสัมผัสแบบนี้บ้างเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองหรือจดจำหรือแม้แต่วางแผนการไปเที่ยวที่ต่างๆ อย่างจตุจักรไปเลยก็ได้นะครับ น่าสนใจดีครับ